สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงการดูแลลูกน้อยอายุ 6 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ลูกน้อย 6 เดือนเนี่ยค่ะ ความสูงของลูกณวันนี้เนี่ยอาจจะได้ถึงราวๆ 60 ถึง 69 เซนติเมตรเลยนะคะ น้ำหนักตัวก็จะมากขึ้นเยอะค่ะ อาจจะได้ราวๆ 6 ถึง 8 กิโล เด็กผู้ชายอาจจะดู หนักและตัวยาวกว่าเด็กผู้หญิงเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะเรื่องของความสูงกับน้ำหนักเนี่ยเปรียบเทียบกับกราฟของเจ้าตัวเขาเองค่ะ บางทีอาจจะเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นที่เริ่มต้นด้วยความสูงน้ำหนักที่ไม่เท่ากันไม่ได้นะคะ ลูก 6 เดือนนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้เขาอยู่บนตักจะรู้สึกเลยค่ะว่าเขาพยายามเหนี่ยวตัวโหนตัวเราขึ้นมายืนแล้วบางทีจะกระโดดกระโดดอยู่บนตักเราอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ที่ 6 เดือนเนี่ยการทรงตัวจะเก่งขึ้น ถ้าคุณพ่อคุณแม่จับให้เขาอยู่ท่านั่งนะคะ เขาจะดูเหมือนกับทรงตัวได้ อาจจะทรงตัวได้ช่วงสั้นๆ เราอาจจะต้องช่วยประคองตรงสะโพกน้องนิดนึงนะคะ ลูกหลายคนจะนั่งอยู่ได้พักหนึ่งนานๆเลยค่ะ ของวัยนี้หมออยากเชียร์ให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเขามีลักษณะชี้ชวนชม อย่างเช่น เวลาพาไปเดินเล่นนอกบ้านนะคะ อุ๊ยนก อุ๊ยรถ ชี้ชวนชม เด็กวัยนี้นะคะ หลายๆคนจะสามารถเดาอารมณ์ของผู้ปกครองได้ว่า เอ๊ะ เสียงแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่อยากให้เขาดูอะไร คือเขาพยายามเชื่อมโยงอารมณ์ของเขาและอารมณ์ของเรา เขาอ่านความคิดความต้องการของเราได้ว่าเราอยากนำเสนอให้เขามีความสนใจร่วมกันกับเราค่ะ และสิ่งสำคัญมากสำหรับวัย 6 เดือนนี้นะคะ ก็คือวัย 6 เดือนเป็นวัยที่สมควรจะเริ่มอาหารเสริมมื้อแรกได้แล้วค่ะ อย่างเช่น ฟักทอง แครอท บรอกโคลี เริ่มทีละน้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเอาบดผสมกับนม ผสมกับนมแม่ได้ก็ยิ่งดีค่ะ แล้วก็เริ่มทีละน้อยๆ ลักษณะการทานอาหารของเด็กเล็กๆ ลิ้นของเขาจะยังพลิกกวาดด้านข้างๆไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่คุณพ่อคุณแม่เห็นก็คือมื้อแรกที่ลูกทานจะดูเหมือนลูกเอาลิ้นดุนออก แต่จริงๆเกิดจากลิ้นของเขายังพลิกตวัดไปด้านข้างๆไม่เก่ง ไม่ต้องตกใจนะคะ ค่อยๆป้อนช้าๆ ให้ลูกรู้จักการทานอาหารมื้อแรกค่ะ สิ่งที่สำคัญสำหรับอาหารทารกเนี่ยค่ะหมอขอเน้นก็คือเป็นของที่ไม่หวาน ไม่มีสารแต่ง ไม่มีสารปรุงรส ยังไม่อยากให้ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นแค่รสธรรมชาติของผักแค่นั้นหมอคิดว่าเพียงพอละค่ะ แล้วก็พอเขาทานได้แล้วค่อยๆเพิ่มช้าๆ จะเป็นผลไม้ที่รสชาติไม่หวานจัด จะเริ่มเป็นปลาน้ำจืด จะเริ่มเป็นหมู เป็นไก่ เป็นไข่แดง ค่อยๆเริ่มได้เลยนะคะ วัย 6 เดือนอาจจะมีฟันขึ้น หรือเริ่มจะมีฟันขึ้น ลูกหลายบ้านช่วงที่ฟันกำลังจะขึ้นเนี่ย บางบ้านจะดูเหมือนคันเหงือก เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดี เหมือนมีน้ำลายหกหกย้อยๆออกมาบ้างเล็กน้อย เป็นไปได้ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือคำแนะนำในการเลี้ยงดูลูกน้อยวัย 6 เดือนค่ะ พบกันใหม่กับการเลี้ยงดูลูก 7 เดือนนะคะ